สวัสดีครับวันนี้ผม Offcollector นะครับวันนี้เหมือนเดิมนะครับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเราจะเจอเสื้อยืดเดิมๆนะครับวันนี้นะ พี่มีเสื้อมา3ตัว3ตัวนี้พี่เชื่อหลายๆคนนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเลยแหละเดี๋ยวเรามาถามกันก่อนเลยนะ3ตัวที่พี่จะบอกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอธิบายคร่าวๆว่ามันคืออะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คุณชอบตัวไหนที่สุดตัดเรื่องของราคาออกไปเอาแค่ความสวยงาม history อายุเสื้อเดี๋ยวเรามาดูกันตัวที่1มันดูทั้ง3ตัวก่อนแต่มันดูถ่ายเลย3ตัวนี้นะอ่ะ ตัวนี้ตัวแรกต่าย ตัวนี้คือ Iron Maiden ไปใกล้ๆกันนี้ก็ได้ครับไปใกล้ๆกันอันนี้คือ บ้านจริงๆมันอ่านว่า Iron Maiden นะครับแต่มันคือ Iron แขนทหารแล้วกันบ้านเราเรียกง่ายๆนะครับเป็นแขนทหารนะต่ายอย่างนี้ต่ายชอบไหม นี่นะครับเป็นรุ่นที่เป็นแขนทหารหรือว่า camo sleeve นะครับก็คือเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแขนทหารอย่างนี้จะหาค่อนข้างยากมาดูตัวที่2ครับนี่ต่ายอันนี้คือเสื้อของ Levi's นะครับตัวนี้เป็น Levi's ปูซานเกาหลีนะครับนี่แล้วก็ตัวที่3จะเป็น Rolling Stone นะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนอย่าลืมพิมพ์บอกกันด้วยครับ1 2 หรือ 3 มาดูตัวแรกกันครับนี่ต่ายตัวนี้เป็นเสื้อของ Iron Maiden แขนทหารนะครับเป็นแขนที่เป็น camo sleeve นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ในปี 1980ขออภัย8283 ก็คือเป็นอยู่ต้นยุค 80 นะครับเสื้อยุคนี้นะต่ายแฟชั่นในยุค 70 นะครับอ่ะเดี๋ยววางนี้ให้ดูไว้ต่าย แฟชั่นในยุค 70 80 ต้นๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะใช้เสื้อที่เป็นเสื้อ3ส่วนในการทำเสื้อทัวร์คอนเสิร์ตได้ สังเกตนะ จะมีเสื้อที่เป็นแขนสีแดงนะครับแขนสีเขียวสีเหลืองนะครับแขนสีฟ้านะครับแต่ที่เจอบ่อยก็จะเป็นแขนสีดำนะครับหลังจากปี 1980หลังจากปี 1983 แล้วนะครับเสื้อพวกนี้นะครับที่เป็นแขนสีส่วนใหญ่นะเป็นแขนทหารบ้างแขนสีเหลืองแขนสีชมพูแขนสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนเป็นแขนสีดำแทบทั้งหมดเลยนะจำได้ไหมมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำสีอะไรหมดเลยนะหลังจากปี 84 85 86 87 88 เสื้อทัวร์ที่นิยมทำเป็นเขาเรียกว่าทรงแบบ3ส่วนอย่างเงี้ยนะครับก็จะเปลี่ยน detail ของเสื้อไปเน้นใช้สีที่เป็นสีดำมากกว่านะครับตัวนี้เป็น ในปี 1982 83 ของ Iron Maiden นะครับส่วนสนนราคาเนี่ยต่ายจำได้ไหมว่าราคาเคยไปสูงสุดเท่าไหร่เอ่ยทายสิ
ก็ หลักแสนนะ
ใช่ครับตัวนี้เคยไปราคาสูงสุดเลยนะครับก็คือหลักแสนบาท ไปราคาประมาณที่ผมเคยขายไปสูงสุดผมเคยขายไป 120,000 บาทนะครับแต่ณเวลาปัจจุบันนะครับเนื่องจากความนิยมกระแสของตัว 80 เองเนี่ยอาจจะลดลงนะครับก็ตัวนี้ก็อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่น 65,000 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ขายตอนนี้พอผม ราคาลงผมก็จะเก็บไว้ก็สะสมนะครับขายบอกไม่เป็นไรมาดูตัวต่อมาครับอีกตัวหนึ่งที่พี่ชอบเลยนะครับนี่ครับตัวนี้จะเก่ากว่าตัวเมื่อกี้นะต่ายนี่ ตัวนี้คือเสื้อของรีวายต่ายเป็นเสื้อของรีวายปูซานนะครับสังเกตไหม ตัวเนี้ยปี 1980 พอดีแต่ถ้าพูดถึงนะมันเป็นตัวที่ผลิตในปี 80 แต่ว่าทุกอย่างทรงเสื้อเนี่ยมันยังไม่ข้ามไปเป็น 80 ดีนะครับคือมันเป็นแบบยุค 70 อยู่ก็คือเป็นอยู่ เป็นสไตล์ทรงเสื้อเนื้อผ้าหรือกรรมวิธีในการผลิตเนี่ยจะเป็นแบบปี 70 อยู่นะครับผมให้ดูเลยนะความโบราณของตัวเสื้อแต่ลองดูมังกร ลองดู detail ของมังกรไปใกล้ๆก่อนนี้นี่ครับ สังเกตไหมครับว่าสีที่ ลงไปเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย มันไม่เสมอกันมันจะมีช่องขาวๆอยู่เห็นไหมเนี่ยลักษณะเนี้ยมันคือการ สกรีนสี fill สี fill สีเข้าไปอะนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นระบายสีที่หลังอะมันก็เราลงดำไปแล้วลงสีที่หลังเนี่ยครับอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะงานของยุคเก่าๆก็คือมันอาจจะไม่มีความเป๊ะถ้าเป็นรุ่นใหม่เห็นไหมสีแดงจะไม่โผล่ออกมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะงานแบบรุ่นเก่านะครับ ดูลายเส้นตรงนี้ครับนี่ เนี่ยโหสวยมากเลยนะครับ ลองดูเขี้ยวเสือครับเขี้ยวเสือสีเหลืองขาวเนี่ยสวยงามมากครับ ลักษณะงานคือผมกล้าพูดเลยอย่างเงี้ยคืองานศิลปะได้ คืองานศิลปะบนเสื้อยืดเลยนะครับ แล้วก็ทรงเสื้อก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเย็บตะเข็บเดี่ยวเหมือนกันเหมือนกับรีวายทั่วไปนะครับเหมือนรีวาย US นะครับ ส่วนตัวป้ายก็จะเป็นตัวนี้ 1980 Made in เกาหลี คราวนี้คำถามต่ายรังเกียจเสื้อยืดไหมถ้าเป็น Made in เกาหลี
ไม่
ใช่
ครับ
ตัวเนี้ยพี่พูดเลยนะ ตัวเนี้ยนะต่าย
คลาสสิก
ตัวนี้คือเสื้อยืดที่ผลิตในเกาหลีจริง ๆ นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็อยู่ในช็อปที่ขายอยู่ในเกาหลีนั่นแหละนะครับ แต่มันเป็นแบรนด์อเมริกาในยุคนั้นก็คือเสื้อเก่าจริงๆนะครับ คุณภาพเนื้อผ้านี่คล้ายๆผ้าอเมริกาเลย ซึ่งผมยอมซื้อมาแพงนะครับ แต่ผมยอมซื้อลายแม่ง มังกร สู้กับเสือ แล้วก็เป็น ลักษณะงานปริ้นเก่า ผมว่าตัวเนี้ยอายุเสื้อเนี่ย80ตีเป็น70ก็ได้นะ20บวก22 42 ปีนี้ก่อนผมจะเกิด แต่ยังอยู่ในสภาพแบบนี้ได้นะครับ เพื่อนๆดูชอบไหมนะครับ ถ้าชอบพิมพ์เลข2นะครับ มาดูตัวที่3ครับ ตัวนี้ตายนี่ฮะ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ Rolling Stone นะครับตายให้ทายว่าตัวนี้จะเป็นคอนเสิร์ตอะไร ปีไหน มัดย้อม
น่าจะเป็นวูดูเล้านะ
ถูกต้องครับ ตัวนี้คือคอนเสิร์ตบูดูเล้าปี 1994 นะครับ ผมให้ดูป้ายก่อนต่าย คอนเสิร์ตนี้มันเป็นทัวร์ของ อเมริกาส่วนใหญ่เนาะ อย่างนี้เล่นได้ไหมอ่ะ เป็นป้ายอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมครับ ป้ายMade in Panama อย่างเงี้ยนะครับ เล่นได้สินะครับ
ได้
ผมบอกเลยนะ เสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อที่เรียกว่า bootleg นะครับ bootleg คำถามนะครับ น้องๆอาจจะโดนหลอกง่ายนะครับนี่ลายหลังนะครับ เวลาได้ยินคำว่า bootleg เนี่ย คนจะเข้าใจว่าโอ้ยเป็นของปลอมเล่นไม่ได้นะครับ ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าคำว่า bootleg ที่เขาเล่นกันคือคำว่า vintage bootleg หมายความว่าเป็น bootleg หรือเป็นของปลอม แต่ว่าผ่านมา 20-30 ปีนะครับ ไม่ใช่ bootleg รุ่นใหม่ 2021 bootleg อะไรเงี้ยเขาไม่เล่นกัน ในวงการวินเทจไม่เล่นกันนะครับ อย่างนี้เล่นได้ครับ อย่างนี้เล่นได้ครับ ก็คือ เป็นงานเก่าในปี 9495 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อทัวร์ เมืองที่ไปก็จะมีซีแอตเทิลไมอามี่ ดีทรอยต์นะแทมปาโตรอนโต ดัลลัส เนี่ย มอนทรีออลเนี่ยฮุสตันเนี่ยนะครับ นี่ลองดูกันนะครับ ทำไมถึงไม่ใช่งาน US สงสัยกันนะ ทำไมถึงไม่ใช้เสื้อที่เป็นงาน US ผมบอกแล้วนะครับ งาน bootleg เนี่ยนะครับ คืองานที่ทำมาเพื่อที่จะขาย แข่งกับงานที่เป็น Official Official เนี่ยเวลาทำหรือว่าผลิตแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ จะใช้เสื้อยืดเนี่ย ประมาณเป็นหลักพันๆหรือ 2,000 ตัว จะทัวร์รอบโลก1ปีนะครับ จะทัวร์รอบโลก1ปีก็ทำเสื้อยืดมา ทีเดียวเลย ทั้งปีขายทั้งปี แต่ละทัวร์ทัวร์ละสถานที่ละ200 300 ตัวเนาะทั้งปีทำเผื่อทั้งปี ดังนั้นต้นทุนเขาถูกสามารถเลือกสเปคของเสื้อผ้าได้แต่ bootleg อย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำขายแค่หลัก 200 300 ตัวดังนั้นมันจะเป็นเรื่องของต้นทุนครับส่วนใหญ่เสื้อ bootleg จะลดคุณภาพโดยการใช้เสื้อที่ไม่ใช่เสื้อ USA ถ้าย้อนกลับไปในยุค 80 ยุค 90 นะครับเสื้อ USA คุณภาพสูงสุดนะครับ สภาพเสื้อคุณภาพตัดเย็บนะครับคือที่มันสุดยอดแล้วนะคุณภาพดังนั้นเนี่ยเขาจึงใช้เสื้อที่มาจากปานามาเฮติโดมินิกันปากีสถานอินเดียฟิลิปปินส์แม้แต่ไทยเองหรือว่าจีน นะครับก็จะมีเสื้อที่พบเป็นเสื้อยืดวินเทจที่เป็นงานขายในอเมริกาเหมือนกันแต่จะอาจจะเจอน้อยหน่อยนะครับนี่อันนี้เป็นเสื้อของปานามานะครับ เหมือนพวก Rep Tee เนาะ bootleg ก็จะเป็นพวกโดมินิกันเฮติอะไรอย่างเงี้ยนะครับเม็กซิโกอย่างเงี้ยนะนี่ดังนั้นเนี่ยมันคือการลดต้นทุนนะครับแล้วก็พวก bootleg นะครับก็จะใช้เสื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้เสื้อที่เป็นมีตำหนิจากโรงงานนะครับเช่นเป็นรอยขาดมามีรอยซ่อมมาจากโรงงานขายไม่ออกนะครับเป็นเสื้อที่มัดย้อมอย่างเงี้ยในเคสเนี่ยคือเป็นการย้อมเสื้อเปล่าๆขายแต่ขายไม่ออกนะครับก็เอาเสื้อที่มันย้อมนี่แหละนะครับมาสกรีนดังนั้นอย่างตัวนี้ต่ายเราจะเจอนะที่เป็นมัดย้อม rolling แบบนี้นะครับกับอีกตัวหนึ่งเป็นลายเดียวกันอย่างนี้เลยแต่อาจจะไม่เป็นมัดย้อมก็ได้หรืออาจจะอีกตัวหนึ่งมีกระเป๋าตรงนี้ก็ได้มันจะไม่เหมือนกันในแต่ละตัวหรืออาจจะมีตัวหนึ่งเป็นรอยขีดยาวอย่างนี้เป็นรอยซ่อมยาวๆอย่างนี้ก็มี ไอ้พวกนี้คือตำหนิที่มันเป็นตัวบ่งบอกหรือเป็น indicator ที่สำคัญนะครับมันจะบอกว่าตัวนั้นอ่ะ คือเสื้อ bootleg ตรงยุคนะครับ อย่าไปรังเกียจไอ้ตำหนิพวกนั้นนะครับถ้าคุณกำลังสะสมพวกประวัติของมัน history ของมันเนี่ยผมแนะนำว่าตรงนั้นนะคือตัวที่เป็น indicator สำคัญในการบอกว่าตัวนั้นเป็นของแท้นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับผมก็จะเอาเสื้อสวยๆที่สำหรับผมนะวันนี้ผมเลือกได้3ตัวผมพยายามจะมีทั้งเสื้อกระแสแล้วก็ไม่กระแสมาให้ได้เลือกกันให้ได้ชมกันนะครับอย่างเงี้ยรีวาย80เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับลองพิมพ์บอกกันก็ได้ครับนี่ครับ ไอรอนแขนทหารหรือว่า Iron Maiden นะครับตัวนี้นี่3ตัวนี้อ่ะเพื่อนๆชอบตัวไหนครับอ่ะตายตัวแรกก่อนอ่ะนี่ครับไอรอนแขนทหารนะสภาพดีๆนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ หรือว่า รีวายแบบนี้นะครับ หรือว่า rolling นะครับพิมพ์บอกกันนะครับ1 2หรือ3นะครับพิมพ์บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Offcollector นะครับเพื่อนๆคนไหนรู้อยู่แล้วนะครับอยากจะส่งเสื้อมาขายอยากจะส่งเสื้อมาจำนำสามารถติดต่อได้เลยนะครับในเคสของการขายแล้วก็ซื้อเสื้อหัวเดือดเดือดแปลกๆส่งมาได้เลยส่วนถ้าใครไม่อยากขายไว้เสื้อเก็บมานานสามารถจำนำได้นะครับดูแลกันอย่างพี่น้องครับดอกถูกให้ยอดสูงและที่สำคัญผมบอกเลยปลอดภัยที่สุดณเวลานี้นะครับ อ่ะ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับใครที่สนใจก็สามารถ inbox เข้ามาเลยนะครับเร็วๆนี้นะฮะ มีอัปเดตที่หน้าเพจด้วยนะผมจะบอกก่อนนะใครที่อยากอยู่ในกลุ่ม Line Offcollector VIP นะครับจะมีกลุ่ม Line เอาไว้พูดคุยถามตอบสำหรับสมาชิกที่เป็น VIP เท่านั้นถ้าใครสนใจพิมพ์ไว้ข้างล่างครับว่าสนใจแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมกำลังทำอยู่เดี๋ยวจะปล่อยออกมาสนใจสนใจสนใจสวัสดีครับ